สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพมที่ช่องแพมแพม ชาแนล นะคะ ก่อนอื่นนะคะ แพมต้องบอกก่อนว่า วันนี้แพมจะมาสอนทำ Infographic ด้วยโปรแกรมง่ายๆ ที่มีติดคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ คือโปรแกรม PowerPoint แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะเข้าไปที่ PowerPoint นะคะ เราจะลบกล่องข้อความออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นไปที่ออกแบบค่ะ ขนาดสไลด์ เลือกขนาดสไลด์แบบกำหนดเองนะคะ ขนาดของกระดาษเราจะเลือกที่ A4 นะคะ สไลด์เราจะเลือกเป็นแนวนอน บันทึกแบบย่อ เอกสารประกอบคำบรรยายเราจะเลือกเป็นแนวตั้งนะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ เลือกให้พอดี เราจะได้ขนาดกระดาษตามที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะ จากนั้นไปที่แทรกค่ะ ไปที่รูปร่าง วงรีค่ะ เราจะทำให้เป็นวงกลมนะคะ ขนาดตามที่เราชอบและกำหนดเองเลยนะคะ จากนั้นแพมจะจัดแนวให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะคะ เราจะลบเส้นกรอบออกค่ะ จากนั้นไปที่แทรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกรูปร่าง จะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราจะทำเป็นเส้นกั้นของรูปวงกลมค่ะ เราจะมองไม่เห็น เราต้องเอาขึ้นอีก จัดแนวดูค่ะว่าอยู่กึ่งกลางหรือเปล่า จากนั้นแพมจะ Ctrl D นะคะ แล้วก็ไปที่หมุน หมุนซ้าย 90 องศาค่ะ จะจัดแนวดูนะคะว่าอยู่กึ่งกลางไหม ได้อยู่กึ่งกลางแล้วนะคะ จะ Ctrl D อีกครั้ง เลือกตัวเลือกการหมุนเพิ่มเติมนะคะ การหมุนที่ 45 องศาค่ะ เราจะ Ctrl D เราจะ Ctrl D นะคะ ได้มาแล้ว เราจะหมุนขวา 90 องศานะคะ จัดแนวให้อยู่กึ่งกลางค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำวงกลมเล็ก อยู่ในด้านในนี้นะคะ ไปที่แทรกค่ะ รูปร่าง วงรีทำให้เป็นวงกลมนะคะ เราจะจัดแนวดูว่าอยู่กึ่งกลางหรือเปล่า จากนั้นไปที่เส้นกรอบรูปร่างเลือกไม่มีเส้นกรอบนะคะ เราจะคุมโทน ไปที่ผสมผสานรูปร่างนะคะ ส่วนย่อย นี่คือส่วนย่อยนะคะ เราจะ Ctrl เปลี่ยนสี สีเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ ก็ได้สีตามที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นกด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วคลิก ในสิ่งที่เราจะเอานะคะ แล้วก็เคลื่อนย้ายค่ะ จากนั้นเราจะลบในสิ่งที่เราไม่เอานะคะ ลบออกให้หมดแล้วก็ Ctrl ค้างไว้อีกค่ะ เราจะเคลื่อนย้ายนะคะ แพมจะเอาไว้ตรงกลาง หรือจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะไปจัดกลุ่ม นี่นะคะ เคลื่อนย้ายได้ จากนั้นเราจะตกแต่งนะคะ เราจะตกแต่งโดยการเอาภาพการ์ตูนมาใส่นะคะ หลังออก นี่นะคะ ก็ได้แล้วเลือกลายการ์ตูนน่ารักน่ารัก นี่นะคะ ตรงนี้สามารถใส่ข้อความได้นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ใส่ได้ทุกช่อง หรือจะทำโยงออกมาตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เลย ออกแบบได้หลายรูปแบบเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปทำตามแพมที่แพมสอนได้นะคะ หรือทำเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ อันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่แพมได้นำเสนอไป สามารถติชมคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย